คิดถึงน้องเสมอครับผม แกล้งกันเหมือนเดิมครับผม แต่แกล้งนี้ไม่สนุกอ่ะ เพราะว่าเขาชอบเอาคืนแล้วไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ทำไมว่าหนูต้องเอาคืนแค่นี้เหรอ
เออ เขาไม่เขาคืนเราอะปกติเราแกล้งใครเขาไม่ค่อยเอาคืนเลย ไม่ได้เราคืน
แค้นแค้นแค้นและอาฆาตมาก
เออเอาคืน
ๆใครทำอีกแล้ว
วันนี้อยู่กับนางเอกสองคนนะครับ
น่ารักน่ารักยังเป็นพี่ที่น่ารัก
ดีมาก พูดดีมาก พูดดีมาก
กดติดตามช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน